เดือนมกราธันวาการค้าชายแดนก็มีมูลค่ารวม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทแล้วนะครับเพิ่มขึ้นจาก ปีปีก่อนนะ สองพัน กว่าล้านบาท แยกเป็นส่งออก หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านนะ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านส่งออกนะครับแต่นำเข้าแค่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ล้านเองงั้นน่าส่งออกนะครับ ก็มีพวกสินค้าขอโทษไม่อ่านนะฮะเพราะไม่หายใจแล้วเนี่ยจะจะต้องเอาออกซิเจนแล้วนะส่วนด้านการค้าชายแดนเดี๋ยวนี้มีเนื้อหาเยอะกว่านี้นะครับ ชายแดนผ่านด่านศุลกากรแม่สอดเนี่ยแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเหมือนกันขอไม่อ่านนะครับ ส่งออกมากที่สุดก็คือเบียร์นะส่งออกแม่สอดนะพม่ากินเบียร์เก่งนะ ใช้โทรศัพท์พร้อมอุปกรณ์น้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลส่งออกไปพม่าเยอะนะผ้าพิมพ์ฝ้ายโทรทัศน์น้ำมันพืชรองเท้าแตะฟองน้ำกาแฟสำเร็จรูปและอาหารปรุงแต่ง อันนี้คือที่ส่งออกไปพม่าส่วนนำเข้าได้แก่โคกระบือถั่วลิสงแร่พวงถั่วถั่วเขียวผิวมันนี่เข้าทางแม่สอดนะ เมื่อกี้นี้ถ้าเป็น แม่สายนี่อะไรเอ่ยส่งออก แต่ไม่ทราบนะแต่ที่นำแม่สายนำเข้าเยอะก็คือไอ้พวกสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์นะฮะก๊อปปี้แบรนด์เนมนะไม่ไม่ได้ดีนะนำเข้ามาเยอะนะจับก็แยะนะอันนี้เข้าสู่เนื้อหาแล้วอันนี้จริงๆนะ ประเทศไทยมีการค้าชายแดนผ่านด่านศุลกากรหลักๆเนี่ยตั้งอยู่บริเวณจุดผ่านแดนถาวร ผ่านจุดผ่านแดนย่อยๆอื่นทั้งหมด เก้าสิบห้า จุดหรือ เก้าสิบห้า ด่านนะ มีไทยมาเลเซีย สามสิบเก้า ด่านไทยลาว ยี่สิบสอง ด่านไทยพม่า สิบแปด ด่านไทยกัมพูชา สิบหก ด่าน เนี่ยรอบๆประเทศเราเนี่ย ด่านเยอะเลยนะ วิธีการนะฮะวิธีการจัดการของศุลกากรก็คือหนึ่งกำหนดช่องทางการนำเข้าส่งออกก่อนต้องระบุไว้ว่านำเข้าส่งออกได้ที่ไหนบ้างนะตามจุดที่เขากำหนดเท่านั้นถ้าคุณเข้าออกโดยไม่ได้ผ่านในจุดที่ว่าเนี่ยลักลอบในศุลกากรทั้งนั้นนะไม่ว่าเข้าหรือออกไม่ว่าของนั้นจะเสียภาษีไม่เสียภาษีก็ตามท่านต้องผ่าน ด่านหรือจุดที่เขากำหนดไว้นะครับ กำหนดวิธีการให้เหมาะสมคือถ้าเป็นสินค้า เล็กๆน้อยๆก็วิธีการอย่างหนึ่งถ้าเป็นสินค้าที่เป็นลักษณะการค้าระหว่างประเทศก็ต้องจัดทำวิธีการแบบ อีกแบบหนึ่งนะเพื่อให้เกิดความรัดกุมในการจัดเก็บภาษีอากรหรือควบคุมสินค้าไม่พึงประสงค์นะเช่นสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ทำไงสินค้าที่ต้องขออนุญาตนำเข้าส่งออกจะต้องดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายให้ถูกต้องเสียก่อนนะครับหรือสินค้าที่ต้องเสียภาษี